สวัสดี นี่คือการเล่น Farm Together ครั้งแรกของเจเจนะคะมีเหมียวสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับเจเจ StrayCatt นะคะ แล้วก็ Farm Together อันนี้คือเพิ่งเคยเล่นจริงๆอันเนี้ย ดูสิ ซื้อมาตั้งนานแล้วนะ ก็เออ อ่ะก็คือคลิกอันแรกไปแล้วไง อันนี้เขาให้ อืม มันใช้ชื่อภาษาไทยได้ไหม เราอยากจะตั้งว่าแมวโง่จุ่งเบย เอ้าทำไมมันการเปลี่ยนภาษาที่แบบไม่ได้เรื่องนี้ เราจะโทษแป้นก็ไม่ได้ปะ เฮ้ย เราตั้งชื่อเป็นภาษาไทยได้ เฮ้ย เมาส์เร็วมาก จังหวะนี้คือเมาส์เร็วจริง เมาส์เร็วไปไหนอ่ะ เขารีบอะไรมากปะวะ อย่ารีบขนาดนั้น เอาสักประมาณหนึ่งพอ เฮ้ยหนึ่งมันต่ำไป อ่ะหนึ่งหนึ่งลองหนึ่งก่อน ช้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้แต่ว่าก็ก็ก็ได้อยู่นะ ไม่เวียนหัวแต่ก็ปวดตาแทน เสียงอะไรวะเนี่ย กด C อะไรอ่ะ โอ้ ปรับมุมกล้องนะคะหมีเหมียว อ๋อ เสียงเสียงติ๊ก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 นี่คือขวาล่าง มันกำลังคลิกอยู่ ไม่ใช่คลิก คือเขาพิมพ์ให้เราอ่ะ power โอ้ย ก็แค่คลิก คลิก มันลดไปแล้ว เขากำลังสอนเราเล่นอยู่นะครับ ถ้ากดคลิก ก็จะเป็นการป้างอย่างนี้ น่าจะปวดหลังอะถ้าแบบเนี้ย <laughs> ปวดหลังไหมอะเดี๋ยวนะเอ้ย ตรงนี้เก็บตะกร้าได้แล้วด้วย ก็คือกดคลิก อุ้ยดูเสียง ฟังเสียง ฟังเสียง โอ้โห เหมือนเปิดขวดอะไรสักอย่าง กดไป โอ้ย <laughs> ทำไมเสียงมันแปลก เฮ้ย ตรงนี้มันแค่เก็บอะไรเนี่ย โอ้ มันปอกได้ แต่ว่า แต่ว่ามันขึ้นสีแดง มันน่าจะปอกไม่ได้นะ <laughs> ปอก สวย ปอกอีก เอ้ย ทำไมตรงนี้กับตรงเนี้ยมันไม่เหมือนกัน อ๋อ นี่ไง เอ้ย เอาดี อุ้ย อันนี้คือมืดแล้วเหรอ อ๋อ ถ้ากด Q ปุ๊บอะ แล้วเราเลือกตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะลงแปลงให้ ไป เอ้ย เราปลูกแครอทดีกว่าไหม แครอทมันมีประโยชน์ กินแล้วแก้มแดงอะ ไม่รู้จริงไหม กินแล้วแก้มแดง ลองกินดูดิ อาจจะจริงก็ได้นะเว้ย ป๊อกก่อนจังหวะเนี้ย ก็คือ พี่ว่านะ อีกนิดนึงอะ แครอทน่าจะใหญ่กว่าตัวหนูแหละ เอ้ย เวลสอง แครอท อ๋อ เขาบอกว่า ถ้าเราจะกดย้ายอะ ให้กด Z ถูกไหม แล้วก็ไป ไปที่หลุมอื่น อ๋อ คือเราต้องขุดหลุมก่อน ถ้าเราไม่ทำแปลงให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ย มันก็จะลงไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูใหม่ ตรงนี้ถูกไหม แล้วก็มาวางตรงนี้ นี่เห็นไหม มันก็จะย้าย ไอ้ตรงนี้ก็คือจะ จะโล่ง โอเค ก็คือน่ารักแหละ เออ เรารดน้ำบ่อยมากเลยนะตอนเนี้ย เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากแบบรดน้ำอะ ไอเสียงป๊อกเนี่ยมันเหมือนไม่ได้เก็บผักอยู่อะ มันเหมือนแบบอะไรสักอย่าง โอเค แล้วก็ตรงนี้รดน้ำก่อน จังหวะนี้ โอ้ย หันไปรดอีกทีทำไมล่ะ เอ้า ไม่ใช่ทาง <laughs> น้องน่าจะแบบเหนื่อยอะ น่าจะปวดหลังอะ โรคที่น้องจะต้องเป็น อ่ะ พี่ พี่เป็นหมอดูเลย โรคที่น้องจะต้องเป็นในอนาคตนะ ปวดหลัง ชัวร์ๆ ไม่ในอนาคตหรอกตอนนี้แหละ ตอนนี้พี่ปวดหลังแล้วถูกไหม ป๊อก โอเค ป๊อกเสร็จแล้วก็เคลียร์หน้าดิน เพื่อพร้อมที่จะลงแปลง ไม่ใช่ลงแปลง พร้อมที่จะลงต้นอื่นๆ เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปลงตรงนี้ แครอทคือหมดแล้วอะ แล้วมันจะมีโอกาสได้อีกป่ะวันเนี้ย เอ้า ก็บอกว่าอย่าลดต้นซ้ำ น้อง น้องอย่าลดต้นซ้ำดิ มันเปลืองน้ำ โอ้ย เห็นน้องตีแล้วแบบ ก็ไม่ได้อยากตีแทนน้องมา เพราะพวกกูก็ปวดหลังเหมือนกัน แต่แบบอยากให้น้องแบบเออเปลี่ยนท่าตีหน่อย ก็ได้ มันปวดหลังจริงๆ น้อง น้องอายุเท่าไหร่เนี่ย แต่เก่งนะ เด็กตัวแค่นี้คือมาทำฟาร์มแล้วอะ เป็นพี่ที่แบบ อืม ก็มีบ่นบ้างอะไรบ้าง แต่น้องไม่พูดอะไรเลย น้องคือดี แต่พี่พูดแทนเอง พี่เหนื่อย อืม พี่เห็นน้องทำแล้วพี่เหนื่อยมาก ตอนนั้นเคยเล่นเกมหนึ่งแล้ว เราตั้งชื่อให้ เอ่อ ตัวละครชื่อน้องกะหล่ำ มา มาถึงเกมนี้เราก็ตั้ง ตั้งชื่อให้น้องว่าชื่อกะหล่ำเหมือนกัน โอ้ยมันให้ลงอันนี้ได้ ลงต้นแอปเปิลดู ใช่ ดี เราเรียงตรงนี้ไปเลย นี่เป็นการกั้นอาณาเขต ให้รู้ว่าฝั่งเนี้ยเราจะปลูก ปลูกพืชชนิดหนึ่ง แล้วฝั่งโน้นก็จะปลูกพืชชนิดหนึ่งถูกไหม แต่ว่าตรงเนี้ย คือมัน มันคนละต้นเนี่ย เออ ตรงนี้น่าจะเป็นหน่อมันฝรั่ง พอเก็บพืชผลมันก็จะปลดล็อกเมล็ดพวกนี้ถูกไหม สำหรับ อ่ะ Farm Together กับน้องกระหล่ำ น้องกระหล่ำขอตัวไปนี่ก่อน โอ้ ขอแสงให้น้องกระหล่ำหน่อย หน้ามืดมากเลยตอนเนี้ย ใน ไหนๆก็จะจบคลิปแล้ว น้องกระหล่ำไม่ได้พูดไปทั้งคลิปเลย ให้พี่พูดอยู่คนเดียวเนี่ย พูดอะไรเป็นการลาปิดท้ายคลิปหน่อย อ่ะ โอ้ ก็ ก็นิ่งอยู่ นิ่งจนมันจะเช้าอยู่แล้วเนี่ย ไป ไว้เจอกันใหม่นะคะ กับ เอ่อ Farm Together ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ อ่า มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะจ๊ะ อุ้ย มันสุกแล้ว อ๋อ ถ้ามันสุกก็คือมันจะมีรูปตะกร้าขึ้น อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เรามาเก็บเลมอนให้ทุกคนดูกัน ลาไปกับพระอาทิตย์ อันสวยงามตรงนี้ ไป ไปแล้ว บ๊ายบาย